จังหวัดสุโขทัยค่ะ รองผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมทั้งคณะค่ะได้มีการตรวจติดตามการปฏิบัติงานโครงการเร่งด่วนเพื่อกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน ตามนโยบายของรัฐบาลประจำปี 2563 ค่ะ พลเอกชูชาติบัวขาวรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะได้เดินทางไปตรวจติดตามการปฏิบัติงาน โครงการเร่งด่วนเพื่อกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน ตามนโยบายของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ 2563 โดยมีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ได้ดำเนินโครงการเร่งด่วนเพื่อกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน ตามนโยบายของรัฐบาลจำนวน 2 โครงการด้วยกันค่ะ ในส่วนของโครงการแรกนะคะ ก็จะเป็นโครงการการขุดลอกแหล่งน้ำเดิม ที่หนองขวาง บ้านแสนตอหมู่ที่ 5 ตำบลสารจิตอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ ซึ่งขนาดเดิมเนี่ยก็จะเป็นขนาด 49,000 ตารางเมตร ลึก 0.8 เมตรค่ะ ปรับให้เป็นขนาด 100,000 ตารางเมตร ลึก 3.5 เมตร มีผู้รับผลประโยชน์จำนวน 126 ครัวเรือนด้วยกันค่ะ มีประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์ 303 คน ในพื้นที่ 2,377 ไร่ค่ะ
ส่วนโครงการที่2นะคะจะเป็นการขุดลอกแหล่งน้ำเดิมบ้านไร่งามหมู่ที่ 11 ตำบลสารจิตอำเภอศรีสัชนาลัยเช่นเดียวกัน ขนาดเดิมค่ะอยู่ที่ 24,417 ตารางเมตร ลึกราวๆ 0.7 เมตรด้วยกัน เขาก็จะปรับเปลี่ยนขนาดให้มีความกว้างความลึกมากยิ่งขึ้น ให้เป็นขนาด 49,830 เมตร ลึก 3.5 เมตร ซึ่งถ้าหากว่าโครงการนี้แล้วเสร็จนะคะ จะมีชาวบ้านได้รับผลประโยชน์ 148 ครัวเรือนด้วยกัน และมีประชากรจำนวน 385 คน ในพื้นที่ 1,857 ไร่ จะได้รับผลประโยชน์ในส่วนนี้นั่นเองค่ะ